สวัสดีครับ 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 FC ครับอีดำหัวร้อนครับ ใจร้อนครับ มึงไปเล่นสงกรานต์ในคนเยอะๆมึงยังไปใจร้อนใส่ลุงเขาอีกลุงเขาสาบโบกรถให้มันบอกว่าไงครับลุงทำไมไม่ปล่อยให้หนูไปก่อน ทำไมลุงไม่ปล่อยให้หนูไปก่อนนะคะ หนูปล่อยให้หนูไปก่อนก็จบแล้ว คือการจราจรมันติดขัดแล้วมึงจะเข้าไปหาพระแสงคลองง้าวอะไรอีดำ อ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นเพียงอาชญานิยายครับ มึงไปหัวร้อนใส่เขาทำไมเขาสาบรถให้ถ้ามึงไม่อยากรถติดมึงออกมามึงจะไปเล่นทำไมสงกรานต์นี่ห่าสงกรานต์รถมันติดอยู่แล้ว จริงไหม มึงเล่นสงกรานต์มึงเข้าไปที่แออัดเขาก็ต้องจอดชะลอกันมึงใจร้อนมึงจะไป อีเวนเอ้ย เห็นนะขึ้นครับไปด่าลุงครับไปด่าลุงที่โบกรถเขาก็ยืนโบกรถให้มาเมา มึนเขาไปยืนด่าเขาไปด่าเขาบนรถ มึงนี่แม่งจิตใต้สำนึกไม่มีเลย มึงไม่อยากให้รถติดมึงไปเล่นที่ป่าช้านู่นไป ไปเล่นที่ป่าช้าเลยไป นู่นไปเล่นป่าช้านู่นมึงไม่อยากให้รถติดอ่ะเข้าใจปะ นะครับมันเล่นสงกรานต์มันก็เป็นธรรมดารถต้องติดนี่มึงไปหัวร้อนใส่เขามึงไปพูดใส่เขากูนี่แม่ นะครับกูยอมใจมึงเลยกูไม่เคยเจอคนอย่างนี้มาก่อนเลย นะครับไม่เคยเจอคนอย่างนี้มาก่อนเลย นะครับเพิ่งเคยพบเพิ่งเคยเจอ นะครับ นะ ฝากไว้มึงคิดพิจารณาในดามมึงเนี่ยคือการเล่นรถเล่นสงกรานต์ FC ครับ ขับรถมึงเอาลูกไว้หน้ารถมึงจะไปเล่นหาพระแสงคอง้าวอะไรมึงต้องให้ลูกมึงอยู่หลังรถแล้วให้กับป้ายกงป้ายแก้มบ้าง อีสันฝาน นี่สิ อะไรอ่ะ นิทานครับนิทานครับ คืออะไรอ่ะ นะครับมึงไปเล่นเนี่ยมันเป็นคลองสิครับมันเป็นคลองปูนอะ แถวบ้านนอกมันเป็นคลองปูน คนก็มาเล่นซ้ายฝาซ้ายฝากัน คนก็มาเล่นกัน FC ครับนะก็คนมันก็เยอะก็สาดน้ำกันเอาน้ำในคลองสาดบ้างอะไรบ้าง น้ำในคลองมาสาดเอามาสาดกันหวังว่าคงไม่เยี่ยวใส่ในคลองกันนะคะ โธ่อีกระแดะเอ้ยมึงคนมึงนี่แม่งกระแดะจริงๆในคลองถ้ามึงกลัวสกปรกมึงก็อย่าไปเล่นมึงอยู่บ้านนี่เข้าใจปะ เขาสาดน้ำกันอะไรกันรถเปื้อนเดี๋ยวก็บ่นอีกรถเปื้อนเดี๋ยวก็บ่นอีกเอามาแป้งมาป้ายรถฉันทำไมเอาแป้งมาใส่รถฉันทำไมเดี๋ยวก็บ่นอีกอีสันฝาน ผมไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเลยสิครับโอ้โห นะผมไม่เคยเจอคนประเภทนี้มาก่อนเลย นะครับมึงไปหัวเสียใส่ลุงโบกรถมึงไม่ใช่ อีดำมึงจะไปแสดงพฤติกรรมแบบนั้นหรอกเขานอกพื้นที่ นะครับแทนที่มึงไปเที่ยวยังมีความสุขดูดิครับไปหัวร้อนใส่คนเล่นสงกรานต์ไปหัวร้อนใส่ลุง รถมันติดเป็นเรื่องธรรมดาใช่ปะไปโกงไปแก้มกันอีห่าไปเล่นสงกรานต์ให้ลูกนั่งหน้ารถ มึงกลัวลูกมึงถูกหนุ่มป้ายแก้มยังไงเขาไม่ป้ายหรอกอีดำ ใช่ปะ เขาไม่ป้ายหรอกนะ เลอะเทอะเปื้อเปื้อนไปกันใหญ่ผมแบบโอ้โหไม่เคยเจออะไรแบบ นะ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยสิครับนะไม่เคยเจอ คนประเภทนี้ก็มีด้วยนะครับมันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์มันก็เป็นธรรมดาที่การจราจรมันต้องติดขัดเพราะเราเข้าไปแหล่งนั่นเอง เราอยากจะพาลูกเราไปโบกรถอะไรเงี้ย นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาคนที่ต้อง รถติดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่มึงไปมึงไม่ใช่ FC คิดเอาเองนะอ่ะ FC คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาในนิทานเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาในนิทานนี้คอมเมนต์เข้ามา ว่า FC มีความเห็นยังไงกับพฤติกรรมที่ดำมันทำเนี่ย ที่มันไปหัวร้อนใส่เขาเนี่ย นะ นะครับไปหัวร้อนใส่เขาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง นะครับทุกท่าน ซึ่งมันเกินเยียวยาครับผมไม่เคยเจอ นะครับไม่เคยเจอ ลุงให้หนูไปก่อนจบแล้ว ลุงจะอะไรกับหนูเนี่ย อะไร การขับรถต้องเป็นระเบียบการจราจร นะครับ มันเป็นการจราจรที่ไม่ต้องติดขัดอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ คือโหผมไม่เห็นสภาพแบบนี้คือแบบ มึงนี่สุดยอดคนจริงๆเลย เอาลูกไปสร้างภาพก็มันเต็มใจหน่อยเอาลูกไปเล่นเล่นก็ให้มันเต็มใจหน่อยอย่าไป มัวแต่สร้างภาพสร้างภาพแม่งกระหลุดในไลฟ์สด เข้าใจป่ะ คนอย่างมึงนี่สุดยอดคนจริงๆเลยอีดำโสโครกกูไม่เคยเจอคนที่แม่งสุดยอดอย่างมึงมาก่อนเลย การจราจรมันต้องติดขัดธรรมดา นะครับ ทุกคน ผมไม่เคยเจอคนประเภทนี้นะเนี่ยที่แรก ไปด่าลุงโบกรถ หัวเสีย มึงไม่อยากไปเล่นสงกรานต์มึงไปเล่นที่ป่าช้าไปป่าช้าเลย นะครับมึงไม่อยากรถติดแต่ไปนู่นเลยป่าช้าหรือไปเล่นคนเดียวอยู่ข้างคลองที่ไหนก็ไป ไปเล่นอยู่ที่สระมึงอะสระมึงที่มึงขุดอะไป นั่นแหละมึงพาลูกมึงไปที่สระที่มึงขุดอะไปเลยไป นี่ฮะเอ้ยคนประเภทนี้ผมไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับ มึงอยากไม่อยากรถติดไปเล่นที่สระที่มึงขุดอะจะเอาไมคโครไปขุดอะที่แป้งเอาหลักฐานมาน่ะไปเล่นสระนั่นเลยไป มาจอดโล่งๆคนเดียวเดี๋ยวมึงจอดตรงนี้มึงอย่าไปเข้าไปหาพวกสิมึงจอดอยู่ตรงนี้คนเดียวแหละมึงอย่าไปเรียกใครไปนู่นเลยนู่นหางคลองเลยมึงไปหางคลองเลย ไปหางคลองเลย พาลูกมาเล่นน้ำว่ะ นะพาลูกมาเล่นน้ำ แต่ไม่เห็นเอาลูกลงครับกลัวลูกถูกหนุ่มๆป้ายแก้มครับ โอ้โหยอมเลยมึง ผมยอมอีดำเลยผมไม่เคยอะไรอย่างงี้มาก่อนแต่ผมยอมเลย ครับผมยอมเลยนะ เพราะฉะนั้น FC ครับนะฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะ ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะ มึงจะทำอะไรมึงจะอะไรยังไงมึงก็ควรที่จะต้องแบบ ไม่ใช่อย่างเงี้ย มึงเป็นแม่ที่ดีหน่อย แสดงปฏิกิริยาต่อหน้าลูกให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่ทำแบบนี้ดำ เข้าใจปะ มึงไปมึงก็ให้ลูกมึงเล่นน้ำเล่นอะไรหน่อย ไม่ใช่แบบโอ้โหเอาลูกนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถกลัวหนุ่มๆมาป้ายกลัวอะไรมาป้าย ชีวิต มึงอยู่บ้านเนี่ยมึงไปเล่นสระที่มึงขุดนู่นมึงเชื่อกูมึงจอดตรงนี้มึงจอดตรงนี้เลยไม่มีคนเนี่ยเนี่ย มึงจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่มีคน ไปนี่แหละจอดตรงนี้ นะ มึงอย่าไปจอดตรงนี้มีคนเยอะแยะ รถติดอีห่า นะ เดี๋ยวมึงจอดอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ผมไม่เคยเจอสิมึงไม่หัวมันไปหัวร้อนใส่ลุงโบกรถครับ รถมันติดไงสิครับลุงเขาก็โบกลุงเขามีน้ำใจมึงแม่งไม่มีน้ำใจเลยดำเขาร้อนก็ร้อนเขาอุตส่าห์มาช่วยโบกรถให้การจราจรมันไม่ติดขัดลุงเขาก็เล่นลุงก็เป็นคนเล่นสงกรานต์ที่นั่น FC ครับ นะครับดูมันครับพี่น้องประชาชนดูมันครับดูมันทำไมถึงพูดกับลุงได้ นะครับสั้นนะอ่ะโอเคครับ <sighs> เหนื่อยใจ ผมไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้มาก่อนเลยผมเจอเนี่ยหนึ่งในโลกนะท่านครับผมไม่เคยเจอนะครับทุกท่าน นะครับไอ้โล้นมึงดูแลลูกมึงดูแลลูกฟาร์มมึงด้วยโล้นลูกฟาร์มมึงค่อนข้างที่จะคุมตัวเองไม่อยู่แล้วโล้นนะ มึงกรุณาดูแลลูกฟาร์มมึงด้วยนะโล้นนะลูกฟาร์มมึงหลุดนะครับนะ นะครับ นะ ฝากไว้คิดพิจารณานะ FC ครับนิทาน